บทที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งมื้ออาหาร เงาร่างของหานลี่ก็ปรากฏตัวขึ้นบนภูเขาที่ไม่ได้สูงชันนัก เขามองไปยังประตูเมืองบานใหญ่ยักษ์ที่เลือนราง แต่ก็มองเห็นได้ รวมไปถึงขบวนรถม้าที่เคลื่อนไปมาอย่างขวักไขว่หน้าประตูเมือง ใบหน้าเคร่งขรึดุจสายทาน ช่างเถอะ ในเมื่อรู้แล้วว่ามารตนนี้อยู่ในต้าจิ้นจริงๆ ก็นับเป็นประโยชน์ที่คาดไม่ถึงแล้ว เจ้าจะได้มีโอกาสแย่งชิงกระบี่บินคืนมา แต่ตอนนี้ไม่ใช่โอกาสที่ยอดเยี่ยมที่สุด ตอนนี้พลังยุทธของเจ้ายังฟื้นฟูกลับมาไม่ทั้งหมด พัตรีเปลวเพลิงก็ยังไม่ได้หลอม ต่อให้มารตนนี้เคยได้รับบาดเจ็บหนักมาก่อนหน้าจริงๆ แต่อาศัยเคล็ดวิชามารการกลืนกินวิญญาณเข้าไป ตอนนี้เดาว่าคงฟื้นฟูกลับมาได้เจ็ดแปดส่วนแล้ว หากประทะกับเขาในตอนนี้ เจ้าก็มีโอกาสชนะไม่มากนัก ในจิตสัมผัสของหานลี่กลับมีเสียงราบเรียบของเทพขับเคลื่อนดังขึ้น
ท่านอาวุโสพูดไม่ผิด ต่อให้ตอนนี้ข้าไล่ตามไปทันจริงๆ แต่จะแย่งกลับคืนมาได้หรือไม่นั้น ก็มั่นใจได้เพียงหนึ่งถึงสองส่วนเท่านั้น มารโบราณตนนี้ทรงพลังเกินไปหน่อย ก่อนหน้านี้ข้าแค่อยากได้กระบี่บินคืนมา เพื่อจะได้สำแดงเขตอาคมมหากระบี่ทองคำถึงได้ร้อนใจไปหน่อย ดูแล้วคงต้องรอให้หลอมหุ่นเชิดของท่าน และพัดเล่มนั้นเสร็จก่อน ค่อยไปลองตามหามารตนนั้นอีกครั้ง ทว่ามารตนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเร่งด่วน ถึงได้บินไปอย่างรวดเร็วขนาดนี้ แม้แต่การดำรงอยู่ของพวกเรายังไม่รู้สึก เห็นได้ชัดว่า เขาเอากระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาสองเล่มไปก็ทำอะไรไม่ได้ ทั้งไม่อาจใช้กำลังขู่บังคับเพื่อให้ใช้งานได้ และก็ไม่อาจตัดใจทิ้งมันไปได้ จากวัตถุดิบหลักของไผ่อัศนีสีทองหมื่นปี บวกกับวัตถุดิบที่หายากอย่างผลึกหลอม และแก่นทองคำกระบี่บินสองเล่มนี้จึงไม่ใช่สิ่งที่สมบัติอาคมธรรมดาธรรมดาจะเทียบเทียมได้ ยิ่งไปกว่านั้น ต่อให้อยากทำลายกระบี่เล่มนี้ มีเพียงตั้งสูญเสียงปราณแท้ไปจำนวนมาก โดยการใช้เพลิงมารค่อยๆ หลอมมันทีละนิดทีละนิดเท่านั้น มารตนนี้จึงไม่อาจทำเรื่องที่เปลืองแรงขนาดนั้นได้ <laughs> นั่นมันก็ใช่ แต่จะว่าไปแล้ว ถ้าหากเจ้าหลอมกระบี่บินหลายสิบเล่มนี้อย่างตั้งใจ โดยใช้เพลิงทารกหลอมสัก สี่ร้อยห้าร้อย ปี บวกกับอานุภาพที่น่ากลัวของเขตอาคมกระบี่ ไม่แน่ว่าอาจจะไม่ด้อยไปกว่า สมบัติวิญญาณก็เป็นได้ เทพขับเคลื่อน ถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง พลังเอ่ยอย่างตื่นเต้นอยู่บ้าง ตอนนั้นท่านผู้นี้มีหน้ามีตาอย่างถึงที่สุด ไม่เคยเพ้อฝันว่าจะใช้วัตถุดิบที่ล้ำค่าเหล่านี้หลอมสมบัติประจำกายของตนเองมาก่อน อืม อาจจะกระมัง ทว่าข้าไม่อาจเสียเวลากว่าครึ่งอายุไขเพื่อหลอมสมบัติอาคมโดยเฉพาะได้ หาลี่หัวเราะอย่างขมขื่นออกมาขณะเอ่ย <laughs> เจ้าฉลาดปราดเปรื่องกว่าอาเฒ่ามากนัก ตอนนั้นถ้าหากตาเฒ่ารอบคอบได้สักครึ่งหนึ่งของเจ้า คงบรรลุระดับเทพแปลงไปตั้งนานแล้ว เวลานี้มารตนนั้นมาปรากฏตัวในเมืองจิ้น แปดเก้าส่วนคงคิดจะเข้าร่วมงานประมูล เจ้าเด็กน้อยหาน เจ้าต้องระวังตัวให้มาก อย่าถูกมารตนนั้นจำได้เข้าละ ขอบพระคุณท่านอาวุโสที่เป็นห่วง ชนรุ่นหลังจะระมัดระวัง ตอนแรกคิดจะอาศัยความสามารถของท่านแม่ทัพเจิ้นหนาน สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการประมูล ดูแล้วคงต้องไปหาข้อมูลเอาเองแล้วล่ะ หากข้าจะไม่ผิดแล้วก็ ดูเหมือนว่าในเมืองจิ้นจะมีโรงเตี๊ยมของตระกูลเฝิงอยู่ ไปดูกันสักหน่อยเถอะ จะได้ไม่ถูกบรรดาแขกสนใจ หาลี่เอ่ยพึมพำด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา จัดระเบียบเสื้อผ้าบนเรือนร่าง แล้วเดินลงภูเขาไปอย่างทะนงองอาจ ตรงไปยังประตูเมืองยักษ์ที่อยู่ไกลออกไป ถึงแม้ว่าเมืองจิ้นจะถูกคนธรรมดาและผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำคุยโวว่างดงามและยิ่งใหญ่อลังการไร้คู่แข่งขนาดไหน แต่ในสายตาของหานลี่ เมื่อเทียบเมืองนี้กับเมืองของมหาสมุทรดาวคลั่งแล้ว ก็ยังห่างกันอยู่หลายขุม นั่นถึงจะเป็นเมืองใหญ่อันดับหนึ่งที่หานลี่เคยพบเห็นมาก่อน แต่เมืองจิ้นก็มีจุดพิเศษในตัวของมันเอง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่น ในเมืองนี้นอกจากกำแพงชั้นนอกสุดแล้ว มองจากด้านนอกเข้ามาข้างใน ทุกๆหนึ่งลี้ คาดไม่ถึงว่าจะสร้างกำแพงยักษ์ขึ้นอีกหกชั้น ทุกชั้นก็สูงกว่าชั้นก่อนห้าหกจั้ง กำแพงหินที่สูงที่สุดชั้นสุดท้าย สูงถึงสี่สิบกว่าจั้ง อาศัยเพียงกำลังของคนธรรมดา สร้างสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดยอดจริงๆ ทว่า เมืองจิ้นนี้นอกจากจะมีกำแพงเมืองมากมายแล้ว ในเมืองยังแบ่งออกเป็น สิบสาม เขตใหญ่ๆ เมืองหลวงทางทิศเหนือสุด กว้างถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ลี้ ส่วนเมืองที่เหลือก็ไม่ได้เล็กไปกว่ากันเท่าไหร่นัก ต่างมีพื้นที่กว้างใหญ่เช่นกัน ทว่าเทียบกับเมืองดาวไถแล้ว ถนนหนทางและบ้านเรือนของเมืองจิ้น ก็เรียงกันแน่นขนาดราวกับขนวัวอย่างไรอย่างนั้น ตอนที่หานลี่เดินผ่านประตูเมือง ข้ามผ่านเขตสองเขต จนไปถึงด้านในของเมืองนั้น ก็เสียเวลาไปกว่าครึ่งวันแล้ว นี่จึงทำให้เขาที่ไม่คุ้นชินกับความเร็วเช่นนี้มานานแล้ว ได้แต่มุ่นหัวคิ้วในใจ ตอนนี้หานลี่มองโรงเตี๊ยมสองชั้นที่อยู่เบื้องหน้า หลังจากเอาสองมือไพร่หลัง ด้วยสีหน้าราบเรียบแล้ว ก็ยังเดินเข้าไป
เวลานี้ธุรกิจของโรงเตี๊ยมถือว่าไม่เลว ที่นั่งกว่าครึ่งถูกแขกจับจองเอาไว้หมดแล้ว หลังจากที่หานลี่กวาดตาไปอย่างสบายๆนั้น คนก็ตรงไปยังโต๊ะสำหรับรับจ่ายเงิน ชายวัยกลางคนท่าทางเหมือนเถ้าแก่ ยืนอยู่ตรงนั้น
หานลี่มาถึงเบื้องหน้าก็ไม่พูดพร่ำอะไรไร้สาระ ร่างกายแวบหายไป บดบังสายตากว่าครึ่งของคนอื่นๆเอาไว้สะบัดแขนเสื้อ ป้ายหยกแผ่นหนึ่งปรากฏขึ้นบนโต๊ะสำหรับรับจ่ายเงินอย่างเงียบเชียบ หยกแผ่นนี้หงายขึ้นอย่างพอดิบพอดี บนป้ายสลักตัวอักษรคำว่า
เฟิงกางหนิงเอาไว้
เมื่อเฒ่าแก่ผู้นี้เห็นป้ายหยกแผ่นนี้เขาพลันหน้าเปลี่ยนสี พิจารณาหาลี่แวบหนึ่ง แล้วหยิบป้ายหยกแผ่นนั้นขึ้นพิจารณาอย่างละเอียดอยู่ชั่วครู่ด้วยสีหน้าราบเรียบ ชั่วครู่ คนผู้นี้ก็เก็บแผ่นป้ายหยกไป ปากก็เอ่ยด้วยเสียงที่กดให้ต่ำลงว่า ตามข้ามา เฒ่าแก่ถือโอกาสที่แขกเหรื่อไม่สนใจ หันกายเดินไป เข้าไปยังห้องที่อยู่ด้านข้างตรงชั้นหนึ่งของโรงเตี๊ยม หานลี่เองก็ตามเข้าไปในนั้น ที่แท้ก็คุณชายนี้เอง ข้าน้อย เผิงเฉวียน ขอคารวะคุณชาย เฒ่าแก่พาหานลี่เข้ามาในห้องส่วนตัว แล้วก็ส่งหยกคืนหานลี่ด้วยสองมือทันที จากนั้นก็เอ่ยอย่างเคารพนอบน้อม
ดูแล้วคนผู้นี้คงคิดว่าเขาคือเฟิงเย่อที่ถูกพิษจนตายเป็นแน่ๆ
หาห้องที่ไม่มีใครรบกวนให้ข้าห้องหนึ่ง ห้ามอยู่ในโรงเตี๊ยม ถ้าให้ดีที่สุด คือตรงที่ไม่มีใครอยู่แถวๆนั้น เรื่องที่ข้ามาที่นี่มีเพียงเจ้ารู้คนเดียวก็พอแล้ว อย่าให้คนที่สองในโรงเตี๊ยมรู้เป็นอันขาด หานลี่ออกคำสั่งอย่างไม่เกรงใจ ขอรับ ข้าน้อยจะจัดการที่พักให้คุณชาย คุณชายเชิญพักผ่อนที่นี่ก่อนเถิด ขอเวลาแค่ครึ่งวันก็พอแล้วเฒ่าแก่เฟิงผู้นี้เอ่ยอย่างไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าจะมีความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่มากพอ เยี่ยม รีบไป รีบกลับล่ะ หานลี่พยักหน้าออกคำสั่งอย่างพึงพอใจ
จากนั้นเถ้าแก่เฟิงผู้นี้ก็ออกไปจากห้อง ปิดประตูลงอย่างระมัดระวัง แล้วถึงได้จากไปอย่างรีบร้อน หาลี่ดึงเก้าอี้ออกมาตัวหนึ่ง พลางนั่งลง หลับตาทำสมาธิอยู่ภายในห้อง ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ หาลี่ถึงได้ลืมตาทั้งสองขึ้น พร้อมกับหน้าเปลี่ยนสี ด้านนอกมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากผ่านไปชั่วครู่ เถ้าแก่เฟิงผู้นี้ก็เดินเข้ามาอย่างกระตือรือร้น คุณชาย หาที่พักได้แล้ว เจ้าของคฤหาสน์ถือได้ว่าเป็นสหายเก่าของข้า พวกเขาย้ายออกไปนอกเมืองทั้งครอบครัวแล้ว ดังนั้นบ้านจึงว่างอยู่ คงไม่กลับมาภายในปีสองปีนี้ ข้าจัดการตกแต่งให้ใหม่เล็กน้อยแล้ว ย้ายเข้าไปได้ทันทีขอรับ อืม ไม่เลว นำทางไปเถิด เท่าแก่เฟิง เอ่ยปากชมออกมาหนึ่งประโยค ขอพระคุณสำหรับคำชมขอรับคุณชาย เชิญทางนี้ขอรับ เท่าแก่เฟิง สาวเท้าก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวหาลี่ก็เดินตามเขาออกจากห้องไป เมื่อเดินออกทางประตูหลังของโรงเตี๊ยม รถม้ากลางเก่ากลางใหม่คันหนึ่ง ก็รออยู่ที่ประตู ชายชราหลังค่อมคนหนึ่ง นั่งอยู่ตรงตำแหน่งของคนขับ นับว่าเจ้าตั้งใจดี แม้แต่รถก็ยังจัดเตรียมเสร็จแล้ว ทว่าข้าไม่ได้บอกหรือว่า อย่าให้คนอื่นๆในโรงเตี๊ยมรู้เรื่องนี้ คนผู้นี้คือใคร มองไปที่รถม้าแวบหนึ่ง หาลี่พิจารณาคนขับชราไว้เคราสีขาวอีกครั้ง ดวงตาคู่นั้นหรี่ลง
รายงานคุณชาย ชายชราผู้นี้เป็นใบ้และหูหนวก ฟังอะไรไม่ออกหรอกขอรับ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าจะไปพูดซีสูอะไรเลย และที่พักก็อยู่ห่างจากที่นี่พอสมควร จึงจำต้องนั่งรถม้อขอรับ เท่าแก่เฟิงตอบกลับอย่างนอบน้อม
เช่นนี้นี่เอง ก็ได้ หานลี่ขมวดคิ้ว หลังจากขบคิดเล็กน้อย ก็ก้าวขึ้นรถม้าไป เท่าแก่เฝิงก็ตามขึ้นมาเช่นกัน ชั่วขณะนั้น ชายชราไม่รอให้ทั้งสองออกคำสั่ง ก็สะบัดเชือกบังเหียน รถม้าจึงค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป หานลี่ที่นั่งสมาธิอยู่ในรถม้า หลับตาลงอีกครั้ง ด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก เท่าแก่เฟิงนั่งก้มหน้าอยู่ที่มุมหนึ่งของรถม้า โดยไม่เอ่ยอะไร ความเร็วที่เคลื่อนไปไม่ถือว่าไวนัก หลังจากผ่านถนนสายน้อยใหญ่มาสิบกว่าสายแล้ว ก็เปลี่ยนทิศทาง ตรงไปยังอีกเขตหนึ่ง หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วยาม รถก็มาจอดอยู่เบื้องหน้าลานบ้านที่รกร้างแห่งหนึ่ง รอบๆไม่มีที่พักอื่นอยู่เลย มันตั้งตระหง่านอยู่อย่างโดดเดี่ยว เห็นได้ชัดว่ารกร้างว่างเปล่า หานลี่และเท่าแก่เฝิงลงจากรถไปตามลำดับ ที่นี่แหละคุณชาย ข้าจะเข้าไปดูก่อนว่าเราคนรับใช้เก็บกวาดห้องของคุณชายเสร็จหรือยัง เท่าแก่เฝิงมีใบหน้าที่ประดับด้วยรอยยิ้ม สาวเท้าก้าวยาวตรงไปเบื้องหน้า เตรียมจะผลักประตูเข้าไป แต่ในตอนนั้นเอง ด้านหลังพลันมีเสียงที่ราบเรียบของหานลี่ดังขึ้นว่า เจ้า คิดจะกระโดดเข้าไปในเขตอาคมเบื้องหน้า แล้วให้สามคนที่อยู่ในนั้นจัดการข้าหรือ เท่าแก่เฝิงได้ยินคำพูดนั้นพลันตกตะลึง ร่างกายพุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ต้องคิด สองมือผลักประตูด้านหน้าของลานบ้านเข้าไป คิดจะเข้าไปใกล้ลานบ้านให้มากกว่านี้
แต่ในตอนนั้นเอง เส้นสีแดงสายหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างแปลกประหลาดที่ท้ายทอยของเท่าแก่เฟิง สว่างวาบแล้วทะลุเข้าไป ชั่วขณะนั้น ร่างของเท่าแก่เฟิงพลันเปล่งแสงสีเพลิงออกมา ชั่วพริบตาก็สลายหายไป ชายชราหลังค่อมที่นั่งอยู่บนรถม้าด้านข้างผู้นั้น เห็นการกระทำของหาลี่ ก็ตะโกนว่า ลงมือ ด้วยเสียงอันดังก้อง ทันใดนั้นพลันชูมือขึ้น มีดบินสีเขียวเข้มเล่มหนึ่ง กลายเป็นลำแสงสีมรกตสายหนึ่งฟันลงมา ในเวลาเดียวกันนั้น ลานบ้านที่แต่เดิมดูเงียบเชียบไร้ผู้คน ก็มีหมอกสีเหลืองกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าปรากฏขึ้น กระจายตัวไปทั่วทั้งลานบ้าน จากนั้นก็มีสามง่ามบินสีดำสนิทและขวานยาวสีแดงเพลิงสองด้าม พุ่งออกมาจากหมอกสีเหลือง ตรงเข้าไปโจมตีหาลี่พร้อมกัน หาลี่หัวเราะยังเย็นชาออกมาสะบัดแขนเสื้อข้างหนึ่งเบาๆ สายรุ้งสีเขียวมรกตพุ่งออกมา ลำแสงสีเขียวผืนหนึ่งม้วนตัวเป็นเกลียวออกมาจากแขนเสื้อ ชั่วครู่ก็ม้วนเอามีดบินที่กลายเป็นมีดลำแสงเข้าไปในม่านลำแสง จากนั้นก็หมุนโคจรรอบหนึ่งแล้วบินกลับเข้าไปในแขนเสื้อ มืออีกข้างหนึ่งคว้าไปทางยุทธภัณฑ์วิญญาณสามชิ้นที่บินอยู่กลางอากาศอย่างไม่ใส่ใจ ฝ่ามือลำแสงสีเขียวเข้มข้างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างแปลกประหลาด ตะปบลงมาด้วยความรวดเร็วดุจสายฟ้า ชั่วครู่ก็คว้ายุทธภัณฑ์พวกสามง่ามและขวานยาวต่างๆ เอาไว้ในมือ ไม่มีทางดีดตัวออกได้เลยแม้แต่น้อย ชั่วขณะนั้นในหมอกสีเหลือง พลันมีเสียงร้องอุทานดังขึ้น ชายชราหลังค่อมเห็นเช่นนั้นกลับสีหน้าซีดขาวไร้สีเลือด คู่ต่อสู้ที่อยู่เบื้องหน้า คาดไม่ถึงว่าจะจัดการยุทธภัณฑ์ของพวกเขาทั้งหมดได้โดยไม่เปลืองแรง นั่นหมายความว่าอย่างไร เขาจะไม่รู้ได้อย่างไร ชายชราพลิกฝ่ามืออย่างไม่ต้องคิด แผ่นยันที่มีลำแสงโลหิตจางๆ เคลือบอยู่ ก็ปรากฏขึ้นในมือ เขากัดฟันพ่นโลหิตบริสุทธิ์ไปบนแผ่นยัน ยันแผ่นนี้หลุดออกจากมือไป กลายเป็นเมฆโลหิตกลุ่มหนึ่งห่อหุ้มชายชราเอาไว้ บินพุ่งแหวกอากาศขึ้นไป ชั่วพริบตาก็ห่อหุ้มชายชราและอากาศต่ำๆในระยะสิบกว่าจั้งเอาไว้ ผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ในหมอกสีเหลืองต่างก็มีปฏิกิริยาตอบสนองไม่เชื่องช้าเช่นกัน กลุ่มลำแสงหลากสีสันสามสายพุ่งออกมาจากในนั้น จากนั้นก็แตกกระจายออก พุ่งไปคนละทิศละทาง